เชื่อไหมครับว่า SAMSUNG บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกและก็เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีเนี่ยจุดเริ่มต้นไม่ได้ทำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมอะไรนะครับแต่เขาเริ่มจากการเป็นบริษัทที่ขายบะหมี่ครับแล้วจากจุดเริ่มต้นที่ขายบะหมี่ในวันนั้น SAMSUNG พัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองทำธุรกิจใหม่ๆจนกลายมาเป็นผู้นำนะครับกลายเป็นบริษัทที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกมหาศาลอย่างทุกวันนี้ได้ยังไงทั้งหมดนี้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ในตอนนี้ครับคุณกำลังอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจจากธุรกิจชั้นนำที่ประสบความสำเร็จครับเพราะเราเชื่อว่านักธุรกิจรุ่นพี่เหล่านี้นะครับหรือว่าธุรกิจชื่อดังเหล่านี้เนี่ยเขาน่าจะผ่านกระบวนการคิดการตัดสินใจนะครับที่น่าสนใจมาไม่มากก็น้อยถ้าเราเอามาถอดบทเรียนเอามาปรับปรุงนะครับเรียนรู้แล้วก็ใช้กับธุรกิจของเราหรือว่าชีวิตของเราได้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีครับฉะนั้นก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและสำหรับเรื่องราวบริษัทที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับนั่นก็คือเรื่องราวของบริษัทที่มีชื่อว่า SAMSUNG ซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกนะครับและก็เป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ด้วยจุดเริ่มต้นของ SAMSUNG นะครับก็ต้องย้อนกลับไปนะครับกับผู้ก่อตั้งของเขาที่มีชื่อว่าลีบยองจุนนะครับซึ่งเขาเนี่ยจดทะเบียนบริษัท SAMSUNG ขึ้นมาในวันที่ 1 มีนาคมปี 1938 ครับแต่ว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย SAMSUNG ไม่ใช่บริษัทที่ผลิตเทคโนโลยีแต่อย่างใดครับเขาเริ่มต้นนะครับจากการจดบริษัทนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นบริษัทที่ทำการเทรดครับการค้าขายแล้วเขาเนี่ยก็เปิดร้านขายของชำนะครับของตัวเองขึ้นมาตอนนั้นครับมีอยู่อย่างหนึ่งที่ขายดีเป็นพิเศษครับนั่นก็คือบะหมี่ครับซึ่งเป็นการซื้อขายที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับในร้านของเขาเขาเนี่ยก็เลยเห็นโอกาสทางการตลาดครับที่จะขยับขยายไม่หยุดอยู่กับที่ครับเขาก็เลยส่งออกบะหมี่ตรงนี้นะครับไปยังประเทศอื่นๆด้วยโดยประเทศที่เขาเนี่ยส่งไปแล้วกลายเป็นตลาดใหญ่ของ SAMSUNG ในเวลานั้นก็คือประเทศจีนครับหลังจากที่ทำธุรกิจมาสักพักหนึ่งนะครับตอนนั้นสงครามเกาหลีก็เพิ่งจบลงครับเขาก็ขยับขยายธุรกิจของเขานะครับไม่ใช่เป็นแค่คนที่ซื้อมาขายไปอย่างเดียวแต่เขาเนี่ยอยากจะไปทำธุรกิจอื่นๆด้วยครับเขาก็เลยไปลงทุนนะครับในการที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งทอเพราะเขามองว่าในอนาคตเนี่ยคนก็จะต้องใช้สิ่งทอกันมากขึ้นไม่ใช่แค่เสื้อผ้าที่ใส่ไปให้มีอะไรปกคลุมเฉยๆแต่ว่าสิ่งทอเนี่ยมันจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้นนะครับซึ่งก็อย่างที่เราเห็นกันไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านนะครับชุดเสื้อผ้าหรือว่าอะไรต่างๆอีกมากมายเนี่ยก็ต้องใช้สิ่งทอกันทั้งนั้นนั่นก็เลยเป็นที่มาครับที่ SAMSUNG เนี่ยขยับขยายกิจการนะครับเข้ามาทำในเรื่องของสิ่งทอมากขึ้นด้วยซึ่งก็ปรากฏว่าทำได้ดีนะครับและหลังจากนั้นไม่นานเนี่ย SAMSUNG ก็เลยกลายเป็นคนที่มีโรงงานสิ่งทอที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีครับโดยวิสัยทัศน์ของลีวยองชุนเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเขาจะต้องทำแค่ธุรกิจเพื่อให้เขาเนี่ยร่ำรวยอย่างเดียวครับแต่ว่าเขาเนี่ยยังมีวิสัยทัศน์มองไปไกลนะครับถึงขั้นที่ว่า การที่เขาจะทำธุรกิจเนี่ยต้องเป็นธุรกิจที่อยู่ได้นานและอยู่ได้ยั่งยืน และที่สำคัญที่สุดก็คือมันก็จะต้องตอบโจทย์ครับในเรื่องของการทำธุรกิจของเขาแล้วก็เรื่องของชุมชนด้วย เพราะลีบยองชุนครับเขามองว่าถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยร่ำรวยอยู่คนเดียวครับแต่ว่าประชาชนคนอื่นๆครับไม่ได้มีเงินไม่ได้มีกำลังทรัพย์สุดท้ายใครจะมาซื้อของของ SAMSUNG กันล่ะและที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยทำธุรกิจแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับสนใจแต่เรื่องเวลของตัวเองนะครับเรื่องการเงินของตัวเองเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับประเทศเนี่ยก็อาจจะพัฒนาไปได้ไม่ถึงไหนครับเทียบเท่ากับประเทศอื่นไม่ได้ตามประเทศอื่นไม่ทันลีบยองชุนเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะลงทุนทำอะไรทั้งทีก็ต้องลงทุนทำให้มันใหญ่ครับเขาเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกนะครับในการลงทุนทำอะไรที่เป็นระดับเฮฟวี่ครับหรือว่าระดับใหญ่โตเนี่ยที่เกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องจักรขนาดใหญ่มาสร้างโรงงานขนาดใหญ่ผลิตทีนึงเนี่ยผลิตได้ทีละเป็นแสนเป็นล้านนะครับแล้วก็เกิดการจ้างงานมากขึ้นพอผลผลิตเยอะนะครับประเทศเกาหลีก็สามารถส่งออกได้มากขึ้นนะครับการค้าของเกาหลีใต้ก็ทัดเทียมกับประเทศอื่นมากขึ้นซึ่งก็ตรงกับบทสัมภาษณ์นะครับที่มีการกล่าวถึงลีบยองชุนครับว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะทำให้ทุกๆคนเนี่ยชาวเกาหลีใต้สามารถ recovery จากสงครามที่เพิ่งจบไปได้เร็วที่สุดครับโดยการใช้อาวุธที่เขามีถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ตามอาวุธชิ้นนั้นนะครับนั่นก็คือความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจของเขาทำให้การแข่งขันของธุรกิจของเขาเนี่ยกลายเป็นอาวุธแล้วก็กำลังสำคัญให้กับประเทศเกาหลีใต้ในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจกับประเทศอื่นๆครับซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองเนี่ย SAMSUNG ก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับภายใต้นโยบายการคุ้มครองอุตสาหกรรมภายในประเทศไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนนะครับให้คนในเกาหลีใต้เนี่ยได้ใช้ของที่ผลิตขึ้นมาในประเทศเองแล้วก็เรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆด้วยครับจนในช่วงปี 1970 นะครับก็เป็นช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดของ SAMSUNG ในการผลิตสิ่งทอครับ SAMSUNG สามารถทำสิ่งทอส่งไปทั้งทั่วประเทศนะครับแล้วก็ต่างประเทศได้มหาศาลเลยทีเดียวจนในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองเนี่ย SAMSUNG ก็เลยมีการขยับขยายธุรกิจอีกครั้งหนึ่งครับไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องของสิ่งทออย่างเดียวแต่ยังไปลงทุนศึกษาวิจัยในเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเคมีภัณฑ์นะครับหรือว่าเรื่องอุตสาหกรรมอื่นๆที่มีโอกาสที่จะเติบโตในตลาดโลกเพราะว่าในปี 1969 เนี่ย SAMSUNG นะฮะก็ได้เคยเข้าไปตลาดในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ครั้งแรกโดยการส่งผลิตภัณฑ์แรกเข้าสู่ตลาดครับนั่นก็คือทีวีขาวดำของ SAMSUNG ซึ่งก็ปรากฏว่าได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีนะครับจน SAMSUNG เนี่ยก็เลยลงทุนนะครับในการทำทีวีนะครับทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้เนี่ยมากขึ้นรวมไปถึงวิจัยนะครับแล้วก็เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านมากขึ้นนะครับขายทั้งในเกาหลีและก็ส่งออกไปยังต่างประเทศอยู่บ้างด้วยเช่นกันแต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของ SAMSUNG เลยเนี่ยนั่นก็คือในประมาณปี 1970 ถึง 1980 ครับ SAMSUNG เนี่ยขยายกิจการในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์อย่างรวดเร็วนะครับโดย SAMSUNG เนี่ยตัดสินใจที่จะแยกส่วนงานนะครับที่ดูแลเรื่องเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยออกไปเป็นอีกสาขาหนึ่งครับแล้วก็ตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาขึ้นมาถึง2ศูนย์เลยทีเดียวเพื่อที่จะให้ทั้ง2ศูนย์เนี่ยช่วยกันวิจัยนะครับแข่งกันพัฒนาแล้วก็สร้างเทคโนโลยีใหม่ๆให้ SAMSUNG ได้เร็วแล้วก็ได้มากที่สุดครับโดยจากการพยายามและความทุ่มเทเหล่านี้ครับทำให้ SAMSUNG เนี่ยค่อยๆไต่เต้าขึ้นมานะครับในตลาดอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สามารถทำได้สำเร็จในครั้งแรกคือปี 2006 นะครับที่เขาเนี่ยตีตลาดทีวีทั่วโลกครับโดยมีส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุดในโลกเป็นครั้งแรกก็คือในปี 2006 นั้น แล้วก็เป็นปีที่ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยเริ่มรู้จักคำว่า SAMSUNG กันอย่างคุ้นหูกัน ตามมาด้วยผลิตภัณฑ์ต่อมานะครับนั่นก็คือโทรศัพท์ครับที่พวกเราทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยชื่อ SAMSUNG จากโทรศัพท์ Galaxy อย่างแน่นอน แต่คุณรู้ไหมครับว่า SAMSUNG เนี่ยเคยเข้ามาในตลาดโทรศัพท์ครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปี 1991 หรือว่าประมาณเกือบ 30 ปีที่แล้วเลยทีเดียวครับแต่ว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในหมวดหมู่ของโทรศัพท์ของ SAMSUNG เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยมตั้งแต่วันแรกนะครับซึ่ง SAMSUNG ก็ใช้เวลาเกือบๆจะ 20 ปีเลยนะครับในการพัฒนานะครับแล้วก็วิจัยผลิตภัณฑ์โทรศัพท์ของตัวเองเนี่ยให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ จนในปี 2009 ครับ SAMSUNG ได้เปิดตัวโทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ครับที่รันบนระบบปฏิบัติการ Android ครั้งแรกเนี่ยภายใต้ชื่อ GTI 7500 ซึ่งเป็นโทรศัพท์รุ่นแรกของตระกูล Galaxy และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ของ SAMSUNG ในวงการโทรศัพท์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับเชื่อไหมครับว่าภายในเวลาแค่ 10 ปีเนี่ย SAMSUNG สามารถเปลี่ยนตัวเองนะครับจากคนที่ไม่เคยไปอยู่ในผังการเปรียบเทียบของวงการโทรศัพท์เลย อย่างเช่นในปี 2009 เนี่ยวงการโทรศัพท์นะครับมีคนที่ครองตลาดอยู่เนี่ยนั่นก็คือ Nokia BlackBerry นะครับแล้วก็ Apple แต่ว่าภายในเวลาแค่ 10 ปีครับ SAMSUNG สามารถเข้ามาแซงนะครับจนเป็นอันดับ 1 ได้โดยการนำโด่งขึ้นมาครับมี SAMSUNG เป็นอันดับ 1 แล้วก็รองลงมาด้วยหัวเว่ยกับ Apple ครับซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญอย่างก้าวกระโดดของ SAMSUNG ในตลาดโทรศัพท์เนี่ยนะครับก็ต้องย้อนกลับไปในปี 2010 ครับที่เปิดตัว Galaxy S นะครับซึ่งนั่นคือซีรีส์ตัว S ซึ่งเป็นเรือธงของ SAMSUNG ครั้งแรก และตามมาด้วย Galaxy Note ในปี 2011 ครับเชื่อไหมครับว่าจากปี 2011 เนี่ยที่ตลาดสมาร์ทโฟนของ SAMSUNG นะครับมีส่วนแบ่งอยู่แค่ 10% ฮะแต่ว่าในปี 2012 ครับผ่านมาแค่ปีเดียวสามารถเติบโตขึ้นมาเป็น 30% ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ SAMSUNG ชนะในตอนนั้นนะครับเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยถ้าเรายังจำกันได้นะครับประมาณช่วงปีนั้นนะทุกบริษัทนะครับกำลังแข่งสมาร์ทโฟนกันอย่างดุเดือดนะครับทุกคนเนี่ยออกมาไม่ว่าจะเป็นดีไซน์นะครับในเรื่องของขนาดเล็กพกพาง่าย แต่ SAMSUNG กลับสวนกระแสครับด้วยการเปิดตัว Galaxy Note ครับที่มีขนาดจอที่ใหญ่กว่า แต่ว่าใช้งานได้มากกว่าใช้งานได้หลากหลายมากกว่ามีปากกาให้ใช้อีกต่างหากซึ่งในเวลานั้นเองเนี่ยทุกคนมองว่ามันเป็นสิ่งที่ในวงการสมาร์ทโฟนเขาไม่ทำกันครับแต่ว่าจากการเปิดตัว Galaxy Note ในตอนนั้นทำให้ SAMSUNG เนี่ยได้ส่วนแบ่งการตลาดที่เยอะมากๆนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในวงการสมาร์ทโฟนมาจนทุกวันนี้ นอกจากนั้นนะครับนักวิเคราะห์บางสำนักครับยังมองว่าจุดสำคัญที่ทำให้ SAMSUNG เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆในวงการสมาร์ทโฟน เป็นเพราะว่าบริษัทที่แข่งกันเยอะแยะมากมายในขณะนั้นนะครับต่างคนต่างมุ่งที่จะพัฒนาสินค้าของตัวเองให้ดีที่สุด แต่ SAMSUNG เนี่ยเอา pain point ของลูกค้าเข้ามาแก้ไขครับโดย SAMSUNG เนี่ยมองเห็นนะครับว่าปัญหาของโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็คือเรื่องของคุณภาพหน้าจอครับเพราะว่าจอโทรศัพท์เนี่ยที่ตอนนั้นใครๆก็แข่งกันเรื่องอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องเรื่องดีไซน์แต่ SAMSUNG เนี่ยมองว่าคุณภาพของหน้าจอมันน่าจะเป็นสิ่งที่มีผลต่อประสบการณ์ของผู้ใช้ความลื่นไหลนะครับความสบายตาความรู้สึกว่าใช้งานง่ายเนี่ยมากที่สุด SAMSUNG ก็เลยเปิดตัวหน้าจอรุ่นใหม่ของตัวเองนะครับในตอนนั้นที่มีชื่อว่า Super AMOLED ซึ่งเอามาใช้งานครั้งแรกใน Samsung Galaxy S2 และก็ยังพัฒนาหน้าจอของตัวเองเนี่ยต่อมาเรื่อยๆจนหลายคนเนี่ยบอกว่าใช้แบรนด์นี้ใช้แบรนด์ SAMSUNG เพราะว่าหน้าจอเนี่ยสวยกว่าแบรนด์อื่นๆก็มีเช่นกันนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับปัจจุบัน SAMSUNG คือบริษัทที่มีมูลค่าสูงถึง 560 ล้านล้านวอนหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 15 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของแบรนด์ที่มีชื่อว่า SAMSUNG นะครับแบรนด์ในดวงใจของใครหลายๆคนสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับตัวผมเองนะครับมีอยู่ 3 ข้อคิดด้วยกันที่ได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เรื่องแรกเลยครับไม่ว่าคุณเนี่ยอยากจะทำธุรกิจอะไรมันไม่จำเป็นครับว่าคุณจะต้องคิดอะไรให้ดีที่สุดมาก่อนเหมือนอย่างเช่นที่ SAMSUNG นะครับแรกเริ่มเดิมทีเขาไม่ได้คิดครับว่าอยากจะทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่ามาทำโทรศัพท์เขาเริ่มต้นจากการเป็นร้านโชห่วยครับขาย grocery store แล้วเห็นโอกาสอะไรก็ทำเห็นตลาดไหนน่าเล่นก็กระโดดเข้าไปทำจนทำให้ SAMSUNG เนี่ยพลิกโฉมนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเองมาหลายต่อหลายครั้งจนกลายเป็นผู้นำระดับโลกอย่างทุกวันนี้ดังนั้นบางทีเราอาจจะไม่ต้องคิดมากก็ได้นะครับว่าจะทำธุรกิจทั้งทีเนี่ยต้องคิดให้ดีที่สุดก่อนเพราะบางครั้งการมัวแต่คิดให้ดีที่สุดอาจจะไม่สู้การลงมือทำณวันนั้นครับแล้วก็เรื่องที่2นะครับนั่นก็คืออย่าจมอยู่กับความสำเร็จของตัวเองเหมือนอย่างเช่นที่ SAMSUNG นะครับทำธุรกิจได้ดีในอุตสาหกรรมสิ่งทอแต่เจ้าของของ SAMSUNG เองกลับมีวิสัยทัศน์ที่มองว่าตลาดอื่นๆก็น่าสนใจที่จะกระโดดเข้าไปเล่นเหมือนกันครับก็เลยทุ่มทุนนะครับในการส่งทีมวิจัยนะครับในการตั้งศูนย์วิจัยขึ้นมาซึ่งในความเป็นจริงแล้วการตั้งศูนย์วิจัยเหล่านี้ไม่มีอะไรการันตีนะครับว่า SAMSUNG จะประสบความสำเร็จจากการทุ่มทุนนะครับหมดงบประมาณตรงนี้ไปไหมแต่นั่นคือสิ่งที่เขาตัดสินใจลงมือทำเพราะถ้าสมมติวันหนึ่งที่โลกเปลี่ยนไปวันที่โลกเลิกนิยมสินค้าของบริษัทเราแล้วเราเพิ่งจะไปลงทุนทำตอนนั้นมันก็อาจจะสายเกินไปครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เป็นข้อคิดที่ผมชอบที่สุดของ SAMSUNG เลยนะครับนั่นก็คือการที่ SAMSUNG เขามองเห็นถึงประเทศของตัวเองประชาชนของประเทศที่ตัวเองกำลังอยู่ครับพอเขามองว่าถ้าเขาจะชนะเขาต้องไม่ชนะคนเดียวแต่ทุกๆคนเพื่อนบ้านของเขาประชาชนในประเทศของเขาก็ต้องชนะไปด้วยกันเขาต้องการที่จะเป็นฟันเฟืองตัวสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเกาหลีใต้นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากบริษัทที่มีชื่อว่า SAMSUNG ครับสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเราจะได้เอาความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนกันและถ้าคุณชอบเรื่องนี้นะครับคุณอาจจะอยากฟังอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือประวัติที่ไปที่มาของสตาร์ทอัพรายหนึ่งที่มีชื่อว่า Android ครับสตาร์ทอัพที่ตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็กำลังจะเจ๊งนะครับแต่ Google เนี่ยเข้ามาเห็นซะก่อนครับก็เลยเป็นที่มาของการตั้งรากฐานของ Android ระบบปฏิบัติการโทรศัพท์ที่ทุกคนใช้กันทั่วโลกอย่างปัจจุบันที่ไปที่มาของบริษัทนี้เป็นยังไงสถานการณ์ที่เขาต้องผ่านมามีอะไรบ้างอย่าลืมตามกลับไปฟังกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment สำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ Subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับตอนนี้อย่าลืมฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจหรือมีไอเดียเป็นของตัวเองเขาจะได้มีแรงบันดาลใจและก็ไอเดียดีๆแบบนี้ไปทำธุรกิจของตัวเองกันและถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันและก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ